ไฮสูงผูปน็นปันแห้งคลิปอ่อนตอนในเขาวเดียวมาปันคุญตาไปว่นกลนไปตายแลกล้นจำติดตายให้เลยจอยแช์ออกปันทอมทอมคาเจ้าน้ำย่อยอ่อนก้นกูก็ออ่ำว่ามากมีก็ผ่านโดยไลปล่อยวางแปดลองดีลองจ้าพองย้ำมือเจ้าเป็นกลนลิปไลเฮ็ดสั่งไววลองดี อัมโลไลสุกสักใจก็ว่าเจ้าน้ำย่อยอ่อนติไัลไหลล้งกว่าป้องเคน้ำสมุทรละอันใหญ่กว้างเลอเปินในกำมพาอัมโลขีใจมองใจสังลองก้าก้าขายขายลองตงวงก้นลองการป้ายหมากมีลองการวานการเมืองลองการซึกการเสอือลองการไต่ไปเลยหลอดแล้ว องตังลูกเมพี่น้องโอหลีกว่าเจ้าน้ำย่อยอ่อนไหลเฮ็ดหลีเต็มทนเหย่าปุนตาลองก้นปุนตาลองตรงวงก้นปุนตาการเจอเคเงินเคอันไหลเห็ดสางไว้ก้นผายตั้งหลงตั้งน้ำอาใครกว่าอาใครตายก็เปอว่าน้ำย่อยอ่อน อิฐเตลัยผิวขึ้นสูงสู่เนกังหาวเตลัยเป็นหมอกมวยขึ้นปอกกว่าอยู่จอมสาภาวะวันนั้นคาอ้จอจอมหนังคลิปอ่อนตอนในคาเฮาไลาเอามาเฮ็ดส้างย้อนสู้ให้ใจซอยแสงอำนันห้องว่าใจซอยแสงโฮมูเวงหมูเจอันไลหลูเนอร์โตใจไลาตายแปดอาศักไลหกสิบเก่าปี เลยเหตุการ์ไปเมืองไลยเหตุการ์ลองเปี่ยวไลยเสียลูกขาวยามอ่อนโหเป็นลองโหเปา่าปาตีโหเสือไลยจันจุงปีน้องเงินเคปอปพอไลยขึ้นใหญ่หอดโตตอนวันเมื่อในไลยรูหายตายแปดกวบนั้นคลิปอ่อนตอนในก้นหนึ่งก็เหมือนจังหนังน้ำย่อยอ่อนอันผิวตกมา ให้พ่อเป็นจอมหนังน้ำตกตาดกอหลีให้พอเป็นน้ำเคปงางไหลน้ำสมุทรตลาดกอหลีอําวาลองเหมือนเจ้าหนังน้ำย่อยอ่อนนนะคะรับเพราะผิวขึ้นสู่เนื้อกลางหฮาก็จะเป็นหมอกเหม,หมยจะเป็นลมผ้าฝนกอบนั้นแล่ลมฟ้าฝนนั่นก่อตีลไหลลงสู่เค้นน้ำกอบนันก้นหนึ่งก็ขาวแตกหนึ่งเหมือนเจ้าหนังน้ำอ่อนย่อยตกมาเหนือกลางหาวกอหลี ກ້ອມນັ້ນແລະເຮົາເມື່ອໄປຕາຍແລະເຮັດລອງດີລອງຈ້າກໍລີ້ປໍຫຼາກຫຼາຍໄລຕ້ານໃຈໄລໃນແຂນຕໍ່ເຮັດກໍາດຽວໄຫມສຸງອຫ